จะทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆนะคะ หยอดลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะจ๊ะ เพื่อน ให้ลดอุณหภูมิความร้อนลง ผลิตเองด้วยมือของเรา นี่ห่อเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราใช้แรปห่อเอาไว้ ตอนชานะคะเพื่อนๆ เราค่อยๆ ไม่ว่างานอะไร ก็ต้องใช้เวลา เช็คอุณหภูมิแล้วก็ผ่าน เพื่อรักษาคุณภาพ นี่คือส่วนประกอบที่เราใช้ทำนะคะ เป็นเบสใสนะทุกคน เราเวฟมาใจเย็นๆ ปกติจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิ แต่หาไม่เจอเพราะไม่ได้ใช้นานแล้ว พิมพ์นี่มีขายทั่วไปเราจะหาซื้อลายแบบไหนก็ได้ที่เราชอบนะคะเพื่อนๆ เราก็ค่อยๆหยอดลงไป เพื่อรักษาคุณภาพ นี่คือส่วนประกอบที่เราใช้ทำนะคะ เป็นเบสใสนะทุกคน เราเวฟมาที่เป็นน้ำมังคุด หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือแกงสองช้อน ถ้าใครต้องการที่จะทำสบู่ใช้เอง เราใช้เบสใส สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะเพื่อนๆ เมื่อเรานำไปเวฟในเตาเพื่อรักษาคุณภาพ นี่คือส่วนประกอบที่เราใช้ทำนะคะ เป็นเบสใสนะทุกคน เราเวฟมาให้เหลือประมาณ หกสิบ องศานะจ๊ะ กวนไปเรื่อยๆ เหมือนกับที่เราหยอดขนมนะ เพื่อเพื่อไว้เผื่อฟูอะไรแบบนั้น แต่ทำสบู่นี่หยอดเต็มได้เลยทุกคน ให้เต็มแม่พิมพ์ไปเลยนะคะ กวนไปเรื่อยๆ ใช้เวลานิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ในการทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง ช้อนชานะคะเพื่อนๆ เราค่อยๆ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าสีเริ่มสวยขึ้นนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆเทลงไปแล้วก็กวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ผลิตเอง ด้วยมือของเรา นี่ห่อเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราใช้แรปห่อเอาไว้ เพื่อรักษาคุณภาพ นี่คือ ส่วนประกอบที่เราใช้ทำนะคะ เป็นเบสใสนะทุกคนเราเวฟมารอบนี้ เราก็ทำไว้ใช้เอง จากนั้นก็ใช้แอลกอฮอล์สำหรับฉีดนะคะทำสบู่โดยเฉพาะนะคะเพื่อ แล้วเราก็นำมากวน มาผสมกับส่วนผสมผลิตเอง ด้วยมือของเรา นี่ห่อเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราใช้แรปห่อเอาไว้ ใจเย็นๆ ปกติจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิ แต่หาไม่เจอเพราะไม่ได้ใช้นานแล้ว ถ้าใครต้องการ ที่จะทำสบู่ใช้เอง เราใช้เบสใส สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะเพื่อนๆ เมื่อเรานำไปเวฟในเตา เราก็เลยวัดด้วยมือนะจ๊ะเพื่อนๆ เราก็จะกวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ต้องใช้ความใจเย็นในการกวน เพื่อลดความร้อน ลงนะคะ ในการกวนเพื่อลดความร้อน ลงนะคะ เรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาเวฟประมาณสามนาทีนะคะ จากนั้นเราก็มากวนแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเหมือนกับที่เราหยอดขนมนะ เพื่อเพื่อไว้เผื่อฟูอะไรแบบนั้นแต่ทำสบู่นี่หยอดเต็มได้เลยทุกคนให้เต็มแม่พิมพ์ไปเลยนะคะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าสีเริ่มสวยขึ้นนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆเทลงไปแล้วก็กวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาเวฟประมาณสามนาทีนะคะ จากนั้นเราก็มากวนแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ได้รับความรู้ในการทำสบู่ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ได้รับความรู้ในการทำสบู่เพื่อปรับให้ ฟองมันหายไปสบู่เราจะได้ใสแล้วก็ไม่เป็นเชื้อราด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นแอลกอฮอล์สำหรับทำสบู่นะคะ แล้วเราก็นำมากวน มาผสมกับส่วนผสมผลิตเอง ด้วยมือของเรา นี่ห่อเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราใช้แรปห่อเอาไว้ เพื่อให้เขาผสมผสานกันเป็นเนื้อเดียวกัน ทำตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ จะทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆนะคะ หยอดลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะจ๊ะ ผลิตเอง ด้วยมือของเรา นี่ห่อเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราใช้แรปห่อเอาไว้ แล้วเราก็นำมากวน มาผสมกับส่วนผสมช้อนชานะคะเพื่อนๆ เราค่อยๆใจเย็นๆ ปกติจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิ แต่หาไม่เจอเพราะไม่ได้ใช้นานแล้ว คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าสีเริ่มสวยขึ้นนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆเทลงไปแล้วก็กวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ไปทดลองทำใช้เอง มาดูกันว่าต่อไปทาง แม่แต้วจะทำอะไรให้ท่านรับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ กวนไปเรื่อยๆ ใช้เวลานิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ในการทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง เพื่อให้เขาผสมผสานกันเป็นเนื้อเดียวกัน ทำตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ วันนี้แม่แต้วจะมาทำสบู่ใช้เองจ้า เราไม่ต้องซื้อเขาเป็นสบู่ที่มีคุณภาพ เพราะเรา วันนี้แม่แต้วจะมาทำสบู่ใช้เองจ้า เราไม่ต้องซื้อเขาเป็นสบู่ที่มีคุณภาพ เพราะเรา แล้วเราก็นำมากวน มาผสมกับส่วนผสมผสมทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกัน สีเริ่มสวย จากนั้นเราก็นำมาหยอดใส่พิมพ์นะจ๊ะ เหมือนกับที่เราหยอดขนมนะ เพื่อเพื่อไว้เผื่อฟูอะไรแบบนั้นแต่ทำสบู่นี่หยอดเต็มได้เลยทุกคน ให้เต็มแม่พิมพ์ไปเลยนะคะ ช้อนชานะคะเพื่อนๆ เราค่อยๆไมโครเวฟ ประมาณสามนาที ใช้อุณหภูมิประมาณหกสิบองศานะคะในการเวฟ ไปทดลองทำใช้เอง มาดูกันว่าต่อไปทาง แม่แต้วจะทำอะไรให้ท่านรับชมนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ